ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งยักษ์ เห็ดเผิ้งหวานกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอเป็นน้ำจิ้มเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่ง ว้าว พี่น้องเห็นบ่ นี่ สาวธาตุพาเก็บเด้อจ้ะพี่น้อง สาวธาตุพาเก็บเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องเห็นหยังบ่นี่ ผึ้งหวานเนาะจ้ะพี่น้อง อู้ เอาบ่ได้พี่น้อง อันนี้แน่นแฮง เอาบ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว อู้ ป๊าด พี่น้องเบิ่งเด้อ แน่นแน่นแน่น แน่นเกินเหนือคำบรรยาย โอ้ย ได้บ่นี่นะ ย่านมันหักเด้พี่น้อง อยู่เลิกขนาดพี่น้องเบิ่งแล้วได้แล้ว โอ้ย สวย คุ้มค่า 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 นี่เด้อพี่น้อง นี่ นี่เบิ่ง เห็นยังบ่นี่ นี่คือเห็ดผึ้งยักษ์ของเรานะคะ เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง นี่ นี่ ปิดค่ะ ปิด อีกดอกหนึ่ง คุยเอาพี่น้อง หากะออก อีกดอกหนึ่ง นี่ ได้แล้ว เอามาร่วมกันพี่น้อง สิได้จักดอกหมู่นี่ สอง อุ๊บ สองนะจ๊ะ สามนะจ๊ะ นี่ สาวธาตุเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ไสล่ะเบ้อ โอ้โห ผู้ พี่น้อง ผู้ หลาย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  นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ แพนกล้องไว้ก็ขอโทษขออภัยนะเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวเราสิเอาไปไว้ร่วมกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปิดรู นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นยังบ่นี่ นี่ ปิดรูก่อน มาสาวทาสสิเอามาเรียงกัน อันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง หมู่เดียวเด้อนี่พี่น้อง หมู่เดียว หมู่นี้เฮาสิได้จักดอกเนาะ เดี๋ยวสาวทาสสิเอาให้เบิ่ง สาวทาสคิดว่ามันสิมีอีกอยู่ข้างหน้า หมู่เดียวเด้อนะพี่น้อง เด้อ ใจเย็นเด้อพี่น้อง สาวทาสเบิ่งก่อนว่า หาเพิ่นออกโผล่ทางพี้อีก จักหน่อยกันเด้อพี่น้อง เทื่อเพิ่นหลงออกทางพี้นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เห็ดน้ำหมาก นั่น สาวทาสว่าแล้ว เทื่อเพิ่นหลงออกทางพี้นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ ปิด ได้แล้ว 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 พี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสลงให้เป็นพอน้ำจิ้มเนาะจ้ะ โอเคเนาะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะ หรือว่าสิไปนำกันบ่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะ เทื่อมีดอกใหญ่ๆอยู่พุ้น โอ้ อันนี้เห็ดบักนาวเนาะจ้ะพี่น้อง นี่งามๆ แต่ลูกสาวบอกว่าบ่เน้นเห็ดอื่นว่าซั่น ว่าให้เน้นแต่เห็ดเผิ้งหวานมื้อนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นสั่งไว้เนาะจ้ะพี่น้อง หม่องสาวทาสเคยเอาเด้อจ้ะพี่น้อง สาวทาสสิให้เบิ่ง คันมีก็มีหลายๆ ได้หม่องนี้ มีหลายแฮง ดอกกำลังงามๆ ค่ะ ฝนตกมานี่บ่ได้ดอกงามแบบนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นสิเฒ่าไวเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสเบิ่งก่อนว่า สิพอมีบ่หม่องเคยเอาเนาะจ้ะพี่น้อง แถวนี้ บ่ออกให้แน่บ่แถวนี้ เบิ่งกันเด้อ หรือว่าคนมาแล่นอยู่ เขาเจ้าเก็บไปเบิดแล้ววะ อันนี้กินบ่ได้จ้ะพี่น้อง นี่กินบ่ได้เด้อ สาวทาสเบิ่งกันว่า หั้นเด้พี่น้อง เห็นแล้ว ตาสาวทาสก็ดีเติบอยู่นี่ เห็นแล้ว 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 หากสิแม่นอยู่บ่ บ่แม่น บ่แม่น โอ้ ขอโทษขออภัย นี่นึกว่า บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นจ้ะพี่น้อง โอ้ หม่องเคยออกบ่ออกเนาะหม่องนี้ บ่เห็นจักดอกพี่น้อง หม่องนี่ หม่องเคยออก หม่องเคยออกก็ไม่ออกนะจ๊ะพี่น้อง ไป ย้อนกลับไปหม่องเก่าเฮา บ่แน่หม่องเก่าเฮาอาจสิมีกว่านะจ๊ะพี่น้อง มาเลย ตามสาวทาสมาเลย มา กล้องสั่นกะอย่าถือโทษโกรธกันเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าสาวทาสนั้นใส่มือธรรมดาจับเนาะจ้ะพี่น้อง บ่มีกันสั่นเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัย บ่มีกันสั่นจ้ะพี่น้อง สาวทาสสิลงนี่ ฟ้าวพี่น้อง มันสิมืดไว สิฟ้าวไปทางอื่นเด้อจ้ะพี่น้อง มา ทางอื่นนี่คือทางไหน ทางป่าที่สาวทาสอยากไปหั้นแหละนะจ๊ะพี่น้อง เห็ดบักนาวก็ออกแล้ว แต่ว่าบ่เน้นเห็ดบักนาวนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ พุ้นเด้ พี่น้องเห็นบ่ เห็ดมะนาว ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อน โอ้ย ดอกใหญ่แท้ ว่าสิบ่เอาเนาะ เอาอยู่บ่นี่ โอ้ เอาอยู่บ่ บ่เอาดอก บ่นี่ มีแต่พอสองดอก ก็กระเทินในจักหน่อยพี่น้อง สาวทาสก็จะไม่เอานะจ๊ะ สาวทาสมาเบิ่งทางพี้ก่อนว่าสิมีหมู่มันออกให้บ่ เคยเอานะพี่น้อง เพิ่นเคยออกในแถวนี้เด้ สาวทาสว่าแล้วเพิ่นเคยออกนี่ หม่องเพิ่นเคยออกมันก็ต้องออกพี่น้องนี่ นี่ได้อีกแล้ว นี่ ปิด ได้มาอีก นี่เป็นสองนะนี่ เนาะจ้ะ หม่องเฮาเคยเอา เพิ่นเคยออกมันก็ต้องออกพี่น้อง มันสิไปไส เสื้อเห็ดเพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง สาวทาสเบิ่งก่อนเด้อ อุ้ยตาย สาวทาสเห็นอีกละดอกหนึ่งพี่น้องเบิ่ง สาวทาสบ่ได้ตั๋วเด้อจ้ะ นี่นี่ พี่น้อง นี่นี่ ดอกเบ้อเร่อ นี่พี่น้อง สาวทาสบ่ได้ตั๋วนี่ โอ้ย อีโพอีเบะ ได้อีกแล้วนี่ นี่ นี่ อันนี้เห็ดเผิ้งแม่มดบ่แม่น กินบ่ได้เด้อจ้ะ โอ้ จับอยู่อันนี้ พอได้อยู่อันนี้ นี่พี่น้องได้มาเพิ่มอีกสามดอกให้บ่นี่ โอเคนะจ๊ะพี่น้อง สาวทาสสิได้ขอลาพาจากแต่เพียงเท่านี้ 8 นาทีแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวมาสรุปกันในคลิปต่อไปเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวทาสพนมแน่เด้อจ้ะพี่น้อง มา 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 ก่อนสิปิดคลิป ปิดคลิปนี่มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนว่า อันหมู่นี่ได้หลายส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่หมู่เดียวเด้อจ้ะพี่น้อง เด้อ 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 สาวทาสสิให้เบิ่ง โอ้ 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 ก็สิตกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่หมู่เดียวเด้อนี่พี่น้อง สาวทัศน์สิให้เบิ่ง หมู่เดียวเหลียวโล หมู่เดียวเด้อพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่ เห็นปะ หมู่เดียว หมู่เดียวพี่น้อง เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ดอกอีกแล้ว บ๊ายบายจ้า สบายดี